ที่นี่คือด้านทิศ เหนือของพุทธคยาจะมีแผ่นทองเหลืองจารึกพระไตรปิฎก ของธิเบตอยู่ที่เห็นด้านข้างก็คือสถานที่ หมุนวงล้อธรรมจักรเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์เพื่อหมายว่า ช่วยกันหมุนธรรมจักรอย่าให้หยุด ช่วยกันหมุนพระธรรมอย่าให้หยุด ทุกคนมาเดินก็จะช่วยกันผลักคนละนิดคนละน้อยไม่ว่าจะเป็นพระโยมเป็นชีก็สามารถช่วยกัน ผลักดันพระธรรมให้อยู่ไปได้ด้วยการอุปถัมภ์เล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาตามฐานะของตน เนี่ยคนที่มาเดินรอบก็จะช่วยกันหมุนเล็กละน้อยเป็นการหมุนพระธรรมให้เป็นไป อย่าให้หยุด อย่าให้หยุด ในพระธิเบต เขาคณะสงฆ์ส่วนใหญ่เขาสวดแต่คณะสวดน้อยก็จะมาเดินจงกรมรอบ พุทธคยา เพราะว่าเมื่อยก็มาสวดกันมาอยู่ตรงนี้ เดินแล้วหมุนไปเดินแล้วหมุนไปพวกนี้มานั่งพัก นี่คือเสียงสวดของเขา